ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะ ซึ่งในวันนี้นะครับลุงตั่นก็ จะมาวิเคราะห์ แนวทางหวยฮานอยเนาะงวดประจำวันที่ ยี่สิบห้าเมษายนหกแปดเนาะ ซึ่ง งวดวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมที่ผ่านเอ่อยี่สิบสี่เมษายนที่ผ่านมาเนาะขออภัยเนาะ สูตรหรือว่าชุดสองตัวนะครับที่ลุงตั่นวางให้ไปนี่ก็ หลุดไปเนาะแต่ว่าตัวเลขในตารางนะครับที่ลุงตั่นไม่ดึงมาวางนี่ก็จะ มาอยู่หนึ่งคู่นะครับก็คือมานอยพิเศษเนาะก็คือบนแปดเจ็ดนะครับซึ่ง ท่านที่จับชุดเพิ่มเติมเนาะก็อาจจะได้ คู่นี้ไปนะครับซึ่งก็เป็น คู่เดียวเนาะที่เข้าในงวดนี้เนาะ ก็ท่านที่ ลุ้นมาเนาะงวดที่ผ่านมาถือว่าเข้าเยอะนะครับ เข้าตั้ง สามคู่เนาะแต่เข้า บนเข้าล่างนะครับก็คงจะ ได้กันเยอะพอสมควรเนาะมารอบนี้ก็เลยหลุดไปเนาะก็ เป็นการวิเคราะห์ตามสถิติเนาะก็คงจะ เป็นไป ได้ไม่นานเนาะลุงตั่นคาดว่าน่าจะกลับมาเดินได้อีกครั้งหนึ่งเนาะในงวดถัดไปนะครับก็ ถือว่า เป็นการเทียบสถิตินะครับตามหลักนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน หกแปด เนาะ ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ไปติดตามรับชมกัน
มาดูตัวเลขในตารางกันนะครับหลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะนำผลลัพธ์มาลงในตารางตรงกลางนี้นะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน หกแปด เนาะผลลัพธ์ที่ได้นะครับแถวที่หนึ่งนะครับได้ ได้เจ็ดเนาะ แถวที่สองได้สาม แถวที่สามได้สองนะครับแล้วก็แถวที่สี่ได้ เจ็ดนะครับ ต่อไปก็จะเอาผลลัพธ์ไป บวกลบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวานะครับ อ่า เจ็ดเนาะฝั่งนี้เป็นแปด ฝั่งนี้ก็จะเป็นหกนะครับ สาม สามแล้วก็สี่ ฝั่งนี้เป็นสองเนาะ อ่าตัวนี้สอง สองแล้วก็สามนะครับ ตัวนี้เป็นหนึ่งเนาะแล้วก็แถวที่สี่ ก็เหมือนกับแถวที่หนึ่งนะครับก็คือได้แปด แล้วก็ได้หกนะครับฝั่งนี้เนาะ อ่าก็ได้มาครบทั้งสิบสองช่องนะครับ ต่อไปก็จะมาหาเลขเด็ดเลขรองนะครับซึ่งเลขเด็ดเลขรองนะครับลุงตั่นก็จะพิจารณาตัวเลขในตารางนะครับที่อยู่ใน ตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับ งวดประจำวันที่ยี่สิบห้าเมษายนเนาะลุงตั่นให้เด่นสาม เด่นสามรองสองนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ชอบสามรูดสาม ชอบสองรูดสองนะครับ ทีนี้ก็มาดู ชุดสองตัวนะครับ ชุดสองตัวนะครับลุงตั่นก็จะเอาผลลัพธ์เนาะจับคู่วางเป็น ชุดสองตัวให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะโดยจะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะเริ่มต้นที่ คู่นี้เลยนะครับก็คือ อ่าหนึ่งสี่เนาะหนึ่งสี่ สองหนึ่งนะครับ สองสอง สองสาม สองเจ็ดเนาะ ต่อมา สามสาม สามเจ็ด นะครับ สามแปด หกสาม แล้วก็เจ็ดสี่เนาะ อ่า ก็ได้มาครบเนาะ สิบชุดสิบคู่นะครับต่อไปก็จะมาพิจารณากลุ่มตัวเลขที่อยู่ใน ตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดเมื่อเทียบ สถิติสามสี่งวดที่ผ่านมาเนาะโดยจะใช้ ผลลัพธ์ในตารางเป็นตัวเทียบนะครับซึ่งลุงตั่นจะเน้นให้หรือว่าวงให้ครึ่งหนึ่งของจำนวนตัวเลขที่วางนะครับ คู่แรกนะครับลุงตั่นมองไปที่ แถวที่สองที่สามนะครับเป็นคู่ คู่ซ้ายเนาะ <coughs> ลักษณะนี้นะครับก็คือสองหนึ่งนะครับ ต่อมาเนาะเป็นแถวที่ เอ่อ สามที่สี่นะครับ เป็นคู่ตรงกลางเนาะ ลักษณะนี้นะครับก็คือสองเจ็ดนะครับ แล้วก็แถวที่หนึ่งที่สองเนาะ แถวที่หนึ่งที่สองก็เป็นคู่ ตรงกลางเหมือนกันนะครับ ก็คือ คู่นี้เนาะสามเจ็ดนะครับ แล้วก็ แถวที่ สามที่สี่นะครับ แถวที่สามที่สี่เนี่ยเป็นคู่ คู่ขวานะครับ นี่เนาะอ่าก็คือสามแปดนะครับ อีกหนึ่งคู่นะครับเป็นแถวที่หนึ่งที่สองเนาะ แถวที่หนึ่งที่สองเนี่ยเป็นคู่ ซ้ายเยื้องมาตรงกลางนะครับลักษณะนี้เนาะ ก็คือหกสามอ่าก็ได้มาครบทั้งห้าคู่นะครับจากสิบคู่ ตัวที่ลุงตันเน้นให้หรือว่าวงให้ก็คือตัวที่มามากกว่าหนึ่งครั้งเมื่อเทียบ สถิติ สามสี่ งวดที่ผ่านมานะครับแต่ทุกตัวที่ลุงวางไว้ให้ มาหนึ่งครั้งนะครับ ทีนี้มาดูหลักร้อยเนาะสำหรับท่านที่ ลุ้นสามตัว ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับกรณีที่ชอบชุด สองตัวคู่ไหนก็นำไปวางเป็นหลักร้อยลุ้นสามตัวได้นะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบห้าเมษายนหกแปดเนาะ ลุงตันให้หนึ่ง กับสองนะครับเป็นหลักร้อย พี่น้อง เอฟ ซี ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์และกลุ่มตัวเลขที่ ลุงตันวางไว้ให้นะครับถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็สามารถ จับชุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจจากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะตัวเลขที่เหมือนกันนะครับในตารางเนี่ยจะเป็นแถวที่ แถวที่หนึ่งกับแถวที่ สี่เนาะผลลัพธ์ได้เจ็ดเหมือนกันเนาะ ตัวแทรกเนี่ยจะเป็นแถวที่สองที่สามเนาะ แถวที่สองที่สามเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ไล่เลี่ยกันเนาะก็คือสองกับสามเนาะ ทีนี้ก็ในการวางตัวเลข แถวที่มีความสัมพันธ์กันก็จะเป็นแถวที่สองที่สามเนาะ ก็ถือว่า มีตัวที่จะสามารถจับคู่เบิ้ลได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่การ เทียบสถิติออกมาเนาะซึ่งหลังจากที่มีการเทียบสถิติเรียบร้อยแล้วนะครับลุงตันก็ วางเบิ้ลไว้เนาะมาประมาณสองคู่เนาะ ก็ กรณีที่ผลลัพธ์ออกมาในลักษณะนี้ก็ <coughs> มีโอกาสมาเบิ้ลได้เช่นกันเนาะ ก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตันก็ ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามลุงตันมาโดยตลอดเนาะ เหมือนเดิมนะครับลุงตันฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตันลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ